ท่านเฉลิมครับ
ท่านประธานที่เคารพร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงบัญชีรายชื่อ รองนายกรัฐมนตรีที่ท่านนายกได้กรุณามอบหมายผมมาชี้แจงกระทู้สดของเพื่อนสมาชิก ผมเรียนท่านนะครับว่าการอภิปรายแสดงความเห็นเนี่ยท่านทำได้ อย่างกรณีอุ้มฆ่า ก็ท่านมาเป็นรัฐบาลกัน2 ปี 8 เดือนนะ ทำไมไม่สืบสวนให้ชัดเจนว่าใครเป็นคนร้าย ใครเป็นผู้กระทำความผิด และวันนี้อายุความ20 ปีก็ยังไม่หมด มีหลักฐานเอามาสิครับ ถ้าการกล่าวหากันก็กล่าวหากันไปกล่าวหากันมา ไม่ได้ข้อยุติ ท่านบอกว่า โจรกระจอกเป็นเรื่องทิ่มแทงหัวใจ นั่นท่านคิดแบบคนเป็นพลเรือน คนเป็นตำรวจอย่างพันตำรวจโททักษิณชินวัตรหรืออย่างพวกผมเนี่ย ไม่ให้เกียรติโจรแล้วครับ ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเป็นเรื่องสิทธิ เรื่องที่สาม ท่านบอกผมขี้ขลาดตาขาว ก็มีพวกท่านเชื่อผมขี้ขลาดตาขาว คนค่อนประเทศเขาไม่เชื่อครับ ผมเป็นนายตำรวจกองปราบ ท่านเคยทำงานปราบปรามอะไรไหม เคยจับโจรผู้ร้ายไหม ไปถามตำรวจกองปราบดูผมไม่ขี้ขลาดตาขาวแล้วครับ ท่านบอกว่าคนหายเอามาสิครับ เอาหลักฐานมา หายไปไหนท่านรู้ไหม ถ้าท่านรู้มาบอกผม แต่ผมดำเนินการแก้ไขปัญหาได้ และที่สำคัญที่สุดปัญหาภาคใต้ท่านอย่ามองว่าสถานการณ์มันอะไรต้องดูสื่อด้วย สื่อพาดหัวน่ากลัว ละเลงกันจนเละไปหมด เดี๋ยวนี้คนกรุงเทพกลัวสถานการณ์ภาคใต้มากกว่าคน3 จังหวัดภาคใต้และ4 อำเภอ เมื่อไม่นานมานี้ ก็มีการ เสนอข่าว ค่อนข้างเอิกเกริก เรื่อง M79 ไปตกอยู่ในศูนย์เด็กกำพร้า ตำบลสเต็งอำเภอเมืองจังหวัดยะลามา2 วันนี้ ผมพูดนอกไมค์ไม่ได้ ถ้าท่านเจ๊อามิงโตอาหยงอยากรู้ว่า ไอ้กระสุนนัดนั้นน่ะมันมายังไงท่านถามผมข้างนอก เดี๋ยวจะตอบให้ แต่ไม่เป็นไปตามข้อเท็จจริงข่าวเล่าตอนเย็นของนายสรยุทธ์สุทัศนจินดาไม่ใช่ แต่ผมพูด นอกไมค์ไม่ได้ ขณะนี้รัฐบาลให้ความห่วงใยนะครับ กรณีเสียชีวิตรัฐบาลจัดให้ 500,000 กรณีทุพพลภาพจำนวน 500,000 กรณีบาดเจ็บจำนวน 50,000 และบาดเจ็บเล็กน้อย 10,000 แล้วที่ท่านไปแฝะถึงเพนตากอนอยู่ในทำเนียบไม่ใช่ อยู่ที่ศูนย์ปฏิบัติการตำรวจแห่งชาติ ชั้น 20 รอบหน้าประชุมจะเชิญท่านไป จะขอความรู้ท่าน จะขอความรู้สสประชาธิปัตย์ในภาคใต้ เพื่อเอาสติปัญญาอันแหลมคมของท่านมาบูรณาการ และจะได้แก้ไขปัญหา และถ้าแก้ไขปัญหาได้ผมจะประกาศให้คนไทยทั้งประเทศรู้ ว่าปัญหาแก้สำเร็จเพราะสมาชิกพรรคประชาธิปัตย์ในพื้นที่ภาคใต้ รอบหน้าประชุมผมจะเชิญท่าน แล้วจะเชิญสื่อมวลชนไปฟัง พวกท่านรู้ดี ผมไม่มีความรู้ ถึงไม่กล้าอาสาไปรับงานภาคใต้ไง เพราะงานปราบปรามยาเสพติดผมก็มีเยอะ งานแก้ไขปัญหาความสงบเรียบร้อยพื้นที่ทั่วประเทศผมก็รับผิดชอบ และในพื้นที่ภาคใต้ผมยังเน้นย้ำอีกครั้งหนึ่งว่า ควรเป็นหน้าที่ ของทหาร ซึ่งเป็นเจ้าภาพหลัก และที่ท่านบอกว่ารัฐบาลไม่ความใส่ใจให้ความใส่ใจครับเรามี safety zone วัตถุประสงค์ที่หนึ่งเรื่องสร้างความปลอดภัยให้กับสังคมจังหวัดชายแดนภาคใต้และคนในพื้นที่ดำรงชีวิตได้ปกติสุข วัตถุประสงค์ที่3เรื่องการเสริมสร้างความเข้าใจและฟื้นคืนความไว้วางใจระหว่างรัฐกับประชาชนระหว่างประชาชนด้วยกันวัตถุประสงค์ที่5เรื่องการเสริมสร้างการเรียนรู้และการสร้างความตระหนักในคุณค่าของการอยู่ร่วมกัน วัตถุประสงค์ที่8เรื่องการสร้างสภาวะแวดล้อมที่เหมาะสมและเอื้อ ต่อการพูดคุยในการแสวงหาทางออกจากความขัดแย้ง ท่านตั้งตัวเลข ว่ารัฐบาลจะให้ได้มากถึง7,500,000ไหม ถ้ามาประชุมกับผมนี่ครับ มาปรับทุกข์ผูกมิตร ว่ามันมีความจำเป็นยังไง ไม่ใช่เงินรัฐบาลครับ ภาษีของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศแต่รัฐบาลเป็นคนจัด ถ้าท่านมาร่วมประชุมให้ข้อคิดเห็นมีเหตุมีผล ผมไปเสนอนายกรัฐมนตรี ก็ คนใต้กับคนไทยเหมือนกันเนี่ย ผมจะไปรังเกียจทำไมแต่พวกผมไม่รู้ลึก ท่านรู้ลึกประชุมรอบหน้าจะเชิญท่าน และเวลาไปไม่ต้องใส่กุญแจมือนะครับ เดินกันสบายๆก็ผมก็เคยไปนราธิวาสหลายครั้งหลายหน ไปนั่งทานอาหารริมแม่น้ำบางนาราก็เคยบ่อยๆ ขอบพระคุณท่านประธานนะในคำถามที่สองผมตอบแค่นี้ครับ
ท่านเจมิงใช้เวลาไปเกินไปแล้ว1 นาที 56 นาทีนะครับ ผมจะอนุญาตท่าน2 นาที ท่านเฉลิมก็ตอบเกินเวลาละทั้งตอบทั้งถามให้ท่านละ2 นาทีนะครับ
ท่านประธานที่เคารพ ผมเจมิงโตตายงสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจังหวัดนราธิวาสพรรคประชาธิปัตย์ ท่านประธานฮะ ผมและสมาชิก ของพรรคในส่วนของจังหวัดชายแดนภาคใต้ พร้อมที่จะให้ข้อมูลทางรัฐมนตรี แต่สิ่งที่ผมต้องการอยากจะเห็นภาพพจน์ของรัฐบาล ผมเรียนเชิญท่านรัฐมนตรีไปประชุมที่ ปัตตานียะลาหรือนราธิวาสไม่ใช่ประชุมที่กรุงเทพ ทำรับไหมครับ แล้วสิ่งที่สำคัญผมบอกว่า ท่านนี่ไม่รู้ข้อมูลกับการแก้ไข โดยเฉพาะอัตลักษณ์และวิถีชีวิตของมุสลิม เวลาท่านนัดพวกผมนี่ท่านนัดวันศุกร์ มันมีที่ไหนครับ พวกผมต้องไปทำภารกิจในด้านศาสนกิจในวันศุกร์ นี่ง่ายๆกรอบความคิดของท่านง่ายๆแค่นี้ท่านก็ผิดพลาดละ ท่านประธานที่เคารพครับ ประเด็นที่ผมพูดถึงเรื่องคนหายนี่คนใหม่นะเรื่องใหม่นะ ท่านประธาน เป็นเรื่องใหม่เป็นเอกสารใหม่ซึ่งเกิดเดือนสองเดือนนี้ครับ มันไม่ใช่เป็นเรื่องเก่าที่ท่าน รัฐมนตรีเฉลิมพูดบอกว่าเป็นเรื่องเก่านั้นไม่ใช่เป็นที่ผมพูดวันนี้คือเรื่องใหม่ที่มันเกิดขึ้น ท่านประธานที่เคารพครับ ก็ผมขออนุญาตเพื่อความเป็นห่วงแสดงความเป็นห่วงต่อ ในกรณีที่วันนี้ มันมีการเปิดโรงเรียนใหม่ๆในจังหวัดชายแดนภาคใต้ สิ่งที่พวกผมเป็นห่วงพูดถึงในสมาชิกสภาผู้แทนราษฎร ของจังหวัดชายแดนภาคใต้ เป็นห่วงความปลอดภัยในชีวิตทรัพย์สิน โดยเฉพาะเพื่อนข้าราชการครูที่ต้องไปสอนในพื้นที่ ชนบท ผมเรียนถามท่านรัฐมนตรีว่า ในกรอบในการดูแลรักษาความปลอดภัยชีวิตครู ในสถานการณ์ความรุนแรงในขณะนี้นี่ซึ่งพวกผมเป็นสสในจังหวัดชายแดนภาคใต้เป็นห่วงความปลอดภัย ชีวิตเพื่อนครูจริงๆถามว่า ท่านมีแผนการในการรักษาความปลอดภัยและแผนการเผชิญเหตุในการดูแลเพื่อนข้าราชการครูในพื้นที่จังหวัดชายแดนภาคใต้ในขณะนี้อย่างไร
เชิญท่านรองนายกเฉลิมครับ
ท่านประธานที่เคารพร้อยตำรวจเอกเฉลิมอยู่บำรุงบัญชีรายชื่อเพื่อไทย รองนายกรัฐมนตรีที่นายกรัฐมนตรีกรุณามอบหมายให้มันตอบ ท่านเจ๊อามิงครับแต่ผมเนี่ย เข้าใจ วิถีชีวิต ของพี่น้องชาวมุสลิม ถ้าท่านไม่เชื่อเนี่ย ไปเช็คที่มหาวิทยาลัยรามคำแหงได้ ตอนกฎหมายตัวเลือกเนี่ย ผมเลือกเรียนกฎหมายอิสลาม แล้วผมก็สอบได้ A แล้วผมไม่เข้าใจได้ยังไง แต่เวลานัดบางทีเป็นวันศุกร์อ่ะก็ผมเห็นสภามีที่ละหมาด วันละ5 ครั้งผมก็เข้าใจ ย้ำอีกครั้งผมสอบได้เอนะวิชาเนี้ย เข้าใจ ทีนี้ ท่านถามว่าการแก้ไขปัญหารักษาความปลอดภัยให้คุณครูอย่างไร ต้องหลักการเดิมมาตรการเดิมตำรวจทหารต้องบูรณาการความคิดแล้วถ้าท่านห่วงใยผมก็ห่วงใย รัฐบาลก็ห่วงใย ทหารตำรวจห่วงใยทั้งนั้น และไม่มีใครทราบท่านประธานครับ ผมคุยโทรศัพท์กับผู้บัญชาการ ตำรวจชายแดนภาคใต้ วันละ 3-4 ครั้ง ได้ข่าวจากสำนักข่าวกรอง จากสภาความมั่นคง จากสันติบาลแฟกไปให้ทั้งหมด ทั้งภาค 9 และสชต.ทำงานอย่างต่อเนื่อง ยืนยันครับว่ารัฐบาลห่วงใย พี่น้องประชาชนในพื้นที่ภาคใต้ แล้วรอบต่อไป ท่านนัดประชุม ที่ สำนักงานตำรวจแห่งชาติ จะไม่นัดวันศุกร์ และที่สำนักงานตำรวจแห่งชาติต้องเรียนเพื่อน สมาชิกท่านเจมิงว่า เรามีสื่อสารหมด เราสามารถพูดคุยกับผู้กำกับ ระดับพื้นที่ได้หมดมันสะดวก มันถึงตรง ผู้บัญชาการรองผู้บัญชาการผู้ว่ารองผู้ว่าผอ.กรมน.ผู้การจังหวัดรองผู้การ ผู้กำกับนายอำเภอครบ ผมอยากได้ความรู้ท่านจริงๆอ่ะ เพื่อจะได้แก้ไขปัญหาผมไม่อายฮะ ผมไม่มีความรู้จริงๆในพื้นที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้ขอบคุณครับท่านประธานครับ